ตอนนี้เรามีปัญหาใหญ่กันแล้วนะคะทุกคน คือตอนนี้ไม่มีใครไม่มีใครมองหน้าใครติดเลย ตัวช่อเองก็ต้องมาอยู่ข้างหลังโรงงานนะคะ ปัญหามันอยู่ที่ว่าคนจากโรงงานคนจากที่อื่นอ่ะ คือเขามาช่วยงาน แล้วทีนี้แทนที่จะช่วยให้งานได้เดินเร็ว ให้งานได้ไปเร็วนะคะ กลับมาเป็นว่าทำให้งานช้าลง เพราะว่าด้วยความที่เขาน่ะถือกาแฟเข้ามาทำงาน
Vad vill du ha?
Jag vill ha det i min klipp, kom.
Vadå? Hej hej! Tjing tjong! Oj, vad hände nu?
Slow battery.
Du vill filma mig?
Ja.
Varför?
För att du snygg.
Nej.
Jo.
Nej.
Alla min kompis säger du är jättegullig.
Nej!
Ah. <laughs>
Jag bytte ut min...
Göra inte min den här min jag prata själv.
Jag bytte ut min fru mot dina fruar.
Nej.
Nej.
<laughs> มาค่ะ ต่อเมื่อวานนะคะ เมื่อวานที่ชอบบอกว่า เอ่อ มันมีปัญหา มันมีอะไรที่แบบว่าแทนที่งานจะเดินเร็วกับงานเป็นเดินช้านะคะ เพราะว่าคนที่มาจากบริษัทอื่นอ่ะ มาจากที่อื่นอ่ะ เขามาช่วย แล้วทีเนี้ยเขาถือกาแฟไปทุกคนแล้ววางไว้ในเครื่อง แล้วทีนี้เหมือนว่าวางไว้ในเครื่องแล้วทำงานเพลิน แล้วทีนี้หันมาอีกทีหนึ่งคือมาตีกาแฟใส่เครื่องค่ะทุกคน แล้วทีเนี้ยพอเครื่องจักรที่มันโดนน้ำกาแฟเข้าไปค่ะ ทุกคนคิดดูว่าสภาพมันจะเป็นแบบไหน แล้วคนที่คนประเทศสวีเดนน่ะเขาจะไม่พูดคำหยาบนะคะ เขาไม่เหมือนคนไทยบ้านเรา คนไทยบ้านเราจะแบบว่ามึงกูเหี้ยไอสัตว์อย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าที่ประเทศสวีเดนมันจะมีแค่ว่า du ก็คือ you นั่นแหละค่ะ du แต่ว่าเขาใช้น้ำเสียงเอาทุกคน แล้วทีเนี้ยเหมือนว่าพอมันเกิดเรื่องปุ๊บเขาจะไม่โทษพนักงานนะคะ แต่เขาจะไปคุยกับบริษัทที่ว่าส่งพนักงานคนนี้มาว่าอยู่สังกัดไหน แล้ว <laughs> มันก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีใครเข้าหน้าใครติดเลยค่ะทุกคนเมื่อวานเนี้ยจริงๆ พอชอบมาพอชอบแบบชอบคนหนึ่งก็ไม่สามารถ เอ่อเขาเรียกอะไรนะคะ ช่อก็ไม่เข้าหน้า ช่อก็เข้าหน้าไม่ติดสักคนเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนต่างเมื่อวานนี้ต่างคนต่างซีเรียสมาก แฟนช่อเองก็บอกว่าอย่าไปยุ่งเลย มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องของ เอ่อ ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วว่าน้องเขา น้องเขาอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้ว เป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะ สำหรับ สำหรับช่อนะ ช่อคิดว่าน้องเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่เขาแบบว่าทำงานไม่ค่อยระวังอะค่ะ อืม เมื่อวานนี้คือแบบว่างานรถก็มารอของงานก็ต้องออก แต่ว่ากาแฟหกเข้าไปก็ต้องถอดเครื่องออกมาเช็ด ซึ่งพอถอดเครื่องออกมาเช็ดมันต้องใช้เวลาในการถอดอะก็คือประมาณสี่ชั่วโมงทุกคน พอถอดเครื่องออกมาเช็ดประมาณสี่ชั่วโมง ก็ต้องประกอบเครื่องเข้าไปใหม่อีก ซึ่งมันทำให้งานล่าช้าแทนที่สี่ชั่วโมงตรงนั้นจะทำเครื่องเสร็จไปแล้วสองหรือสามเครื่องนะคะ แต่ก็ต้องมาถอดเครื่อง ช่อก็เลย เออหลบหน้าไปอยู่หลังโรงงานเมื่อวาน <laughs> พอไปอยู่หลังโรงงานเพื่อนก็ยังตามไปแบบว่าเหมือนเราเขาเห็นว่าเราอ่ะเข้าหน้าใครไม่ติดแล้วปกติแล้วช่อจะคุยได้ทุกคนแบบว่าเออเธอเป็นยังไงมั่งอะไรอย่างเงี้ยอย่างทุกคนอ่ะเขาจะกินกาแฟแล้วเขาจะวางไว้แล้วช่อก็จะเป็นคนไปเก็บแก้วนะคะพอไปเก็บแก้วช่อก็เอาไปล้างแต่ว่าคนเนี้ยเขาไม่ได้ใส่แก้วดื่มน้ำไงคะเขาใส่แก้วเป็นแก้วกระดาษเออแล้วก็ไปวางไว้ในเครื่อง โอ้ น่าสงสาร เมื่อวานก็สงสาร แต่ด้วยความที่ถ้าเราสงสารเขาแล้วอะ เขาจะไม่มีความรับผิดชอบไงคะว่า ต่อไปอย่าทำอีกนะ อันนี้อะค่ะ อืม แต่ว่าเมื่อวานก็ไม่มีอะไรมาก แค่หัวหน้าของที่เนี่ยเขาไปคุยกับหัวหน้าที่ เอ่อ หัวหน้าต้นสังกัดของผู้ชายคนนี้นะคะ ที่มาช่วยงานกันเมื่อวาน โอ้ เมื่อวานเป็นอะไรที่แบบว่าซีเรียสมาก จริงๆ คือผู้ชาย สิบห้า คน คือแบบว่าเวลาเขาไม่พูดนี่มันเป็นอะไรที่น่าอึดอัดมากๆสำหรับช่อ <laughs> ซึ่งช่อจะช่อเป็นผู้หญิงคนเดียวเวลาเขามีปัญหาขึ้นมาเนี่ย เขาจะไม่แสดงทาง เอ่อ คำพูดนะคะ แต่ว่าสีหน้าเขาจะออกมาหมดเลยค่ะทุกคน เมื่อวาน สิบห้า คนคือทำไมวะแทนที่งานจะออกแทนที่งานจะไปประเทศนี้ต้องจบแล้วนะวันนี้ประเทศนี้ต้องเครื่องต้องไปให้หมดแล้วนะ แต่สุดท้ายก็ยังมาคาราคาซังอะไรแบบนี้อีกช่อก็แบบโอ๊ยตายแล้ว นี่แหละค่ะ มาอีกแล้วอีเป็ด <laughs> มันชอบดึงหัว Kom Sista hej då först hej då klipp hej då
Hej hej.
ไปแล้วค่ะ